สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ เอามาดูคำแรกเลยนะคะคำว่า man man M A N man man แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าผู้ชายค่ะ ผู้ชายในที่นี้คือผู้ชายที่ตัวโตแล้วนะคะไม่ใช่เด็กนะคะคำต่อไปค่ะ van van V A N van van แปลว่าอะไรคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่า van แปลว่ารถตู้ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะมาดูคำต่อไปเลยค่ะคำว่า boy boy B O Y boy boy แปลว่าอะไรเอ่ย เด็กผู้ชายค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะคำว่า fan fan F A N fan fan แปลว่าอะไรนะ เด็กๆช่วยครูน้อยตอบหน่อยค่ะแฟนแปลว่าพัดลมค่ะ เก่งมากเลยมาดูคำต่อไปนะคะคำว่า bag bag B A G bag แปลว่ากระเป๋านะคะคำต่อไปค่ะคำว่าอะไรนะคำว่า car car C A R car car แปลว่าอะไรคะ เด็กๆช่วยครูน้อยตอบหน่อยค่ะ car แปลว่า รถยนต์ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปทำใบงานใน worksheet นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นคำศัพท์นะคะ จับคู่คำศัพท์ไปหารูปภาพ หลังจากที่เด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอโทรศัพท์ของหนูนะคะ ว่าหนูจะได้กี่คะแนนแล้วส่งคุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูว่าเด็กๆจะได้กี่คะแนนนะคะ บ๊ายบายค่ะ